หลักสูตร รัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ประวัติความเป็นมาของหลักสูตร หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตรบัณฑิต คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เริ่มเปิดใช้หลักสูตรตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันเข้าปีที่ ยี่สิบห้า รุ่นที่ ยี่สิบห้า และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เริ่มรับนักศึกษาภาคนอกเวลาราชการเป็นรุ่นแรก ซึ่งเดิมเป็นหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต โปรแกรมวิชา รัฐประศาสนศาสตร์
ปรัชญาของหลักสูตร ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ คุณธรรม และมีจิตสาธารณะ เพื่อประยุกต์ใช้องค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการสาธารณะที่มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น
วัตถุประสงค์ของหลักสูตร หนึ่ง ผลิตบัณฑิตให้เป็นบุคลากรด้านรัฐประศาสนศาสตร์ ที่มีสมรรถนะเกี่ยวกับการวิเคราะห์นโยบาย การวางแผน การประเมินผลโครงการ และการบริหารงานบุคคล ทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงสมรรถนะด้านการบริหารงานท้องถิ่น ที่ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัล สอง ผลิตบัณฑิตให้เป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาตนเอง ท้องถิ่น และสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ผลิตบัณฑิตให้ยึดมั่นระบบคุณธรรม มีจิตสำนึกต่อส่วนรวม และเล็งเห็นคุณค่าของการอยู่ร่วมกันในสังคมประชาธิปไตยอย่างสันติวิธี อาจารย์ประจำหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ หนึ่ง ประธานหลักสูตร อาจารย์สุปรียานุ่นเกลี้ยง สอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สิริลักษณ์ คำพิรานนท์ สาม อาจารย์สุวิมล อิสระธนาชัยกุล สี่ อาจารย์ดอกเตอร์มะภาริกะมูนิง ห้า อาจารย์ดอกเตอร์อิทธิชัย ศรีดำ หก อาจารย์ประพล บุษยามาน เจ็ด อาจารย์สุวิมล แซ่ก่อง แปด อาจารย์สริญญาจังจริง เก้า อาจารย์อิสยัส มะเก่ง สิบ อาจารย์มุบดีอุเดง สิบเอ็ด อาจารย์สถาวิทย์จันจุลา และเจ้าหน้าที่ช่วยงานหลักสูตร นางสาวซากุระอาแด กิจกรรมพัฒนานักศึกษา กิจกรรมศึกษาดูงาน หนึ่ง ศึกษาดูงานรัฐสภา ศึกษาดูงานศาลปกครองยะลา สาม ศึกษาดูงานสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ องค์การมหาชน สาขาภูเก็ต มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต และองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต สี่ ศึกษาดูงานมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ห้า ศึกษาดูงานอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย และโครงการหลวง ณ จังหวัดเชียงราย อบรมบรรยายพิเศษ บรรยายพิเศษหัวข้อ ธรรมาภิบาลกับหลักอิสลาม วิทยากรโดย นายนิมุ มะกาเจ ผู้ทรงคุณวุฒิจังหวัดยะลา กิจกรรมฝึกอบรมเรื่อง การรับราชการสำหรับบัณฑิตรัฐประศาสนศาสตร์ หัวข้อ การเตรียมความพร้อมการสอบภาคก เพื่อใช้ในการสอบเข้ารับราชการ ผลงานเด่นของนักศึกษา ผลงานและโครงการเด่นของหลักสูตร จัดงานเดินวิ่งสิงห์น้ำตาล ยี่สิบ ปี รปศมรย เนื่องในจัดงานสัมมนา จัดงานสัมมนาทางวิชาการ รัฐประศาสนศาสตร์ตัวอย่างนักศึกษาหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ ได้รับการจ้างงานอย่างต่อเนื่อง หลังฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางรัฐประศาสนศาสตร์
อาชีพที่สามารถประกอบได้หลังสำเร็จการศึกษา หนึ่ง รับราชการ เช่น ปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่บริหารงานยุติธรรม พนักงานส่วนท้องถิ่น ตำรวจ และนักวิชาการ สอง พนักงานรัฐวิสาหกิจ สาม เจ้าหน้าที่องค์กรอิสระ สี่ นักการเมืองท้องถิ่น ห้า เจ้าหน้าที่องค์กรพัฒนาเอกชน หก พนักงานบริษัทเอกชน เช่น เจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคล พนักงานธนาคาร นักทรัพยากรมนุษย์ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป และอื่นๆ
ตัวอย่างศิษย์เก่าที่ทำงานในหน่วยงานราชการต่างๆ ทั้งภาคปกติและภาคกสบป หนึ่ง นายลูไออาดัม ตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มงานมาตรฐานการบริหารบุคคลท้องถิ่น สำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดยะลา สอง นางสาวฮายาตีสนิ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บัญชีบริษัท เดอะไนซ์กรุ๊ป จำกัดสงขลา สาม นางสาวสุวรรณาเจอาแว ตำแหน่ง พนักงานคุมประพฤติ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยะลา สี่ นายฮาซันและนิตันหยง ตำแหน่งเลขานุการนายกอบต.วังพญา ห้า นายธงฉานสุวรรณรักษ์ ตำแหน่ง ผู้อำนวยการกลุ่มงานมาตรฐานการบริหารบุคคลท้องถิ่น สำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดนราธิวาส หก นางสบายรัตน์ ราหิมมูลา ตำแหน่ง ปลัดอำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส เจ็ด ร้อยตำรวจเอก ภานุมาศ แก้วชุมศิลป์ ตำแหน่ง รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรอัยเวง แปด นายอลงกรณ์ คลังข้อง ตำแหน่ง ปลัดอำเภอเมืองปัตตานี เก้า นางปานจิต อุ่นอก ตำแหน่ง นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษายะลา สิบ นายอันวามูซอ ตำแหน่ง ท้องถิ่นอำเภอกรงปีนัง สิบเอ็ด นางสาวณัฐินี เหมมัน ตำแหน่ง นักวิชาการเงินและการบัญชีปฏิบัติการ สำนักงานอัยการจังหวัดยะลา สิบสอง นางสาวนัสรีปาเต๊ะ ตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีสาคร
หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคน